မႂ်ႇသုင်ค่ะ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ วันนี้ก็แม่ก็พามากินตำถั่ว นี่นะคะทุกคน ตำถั่วใส่แคบหมู มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ เช้านี้ที่ทำงานเหมือนเดิม อากาศร้อนมาก อันนี้ก็เป็นแหนมผัดนะ แหนมผัดใส่ไข่ อันนี้กินกับ ลองชิมแหนมก่อนนะคะทุกคน ร้อนเกินอ่ะ พระอาทิตย์โผล่ โอ้โห ถ้ากินแหนมผัดไข่ทุกคน ต้องมีพริก นี่ เอาพริกใส่ด้วยนะ ถึงจะได้อร่อย ผัดแห้งๆ อร่อย น้องบอลยังไม่มา อร่อยไหม ทุกคน แซ่บๆ นัวๆ มาชิมถั่วตำได้ ตำถั่วอร่อยนะ กรอบมาก ไม่ตำถั่ว ตำใส่แบบปลาร้านะคะทุกคน อร่อย ไม่ได้กินนานแล้ว เราตำถั่วกินตอนเช้าเลยนะคะทุกคน คืออยากกินมาก นี่ก็ 8 โมงกว่า 8 โมงกว่า พระอาทิตย์ โอ้โห ร้อนเหงื่อแตก เค็มไหม
อืม มันเล่นดำชอบเค็มแต่มันเค็ม ว่าหยิบแกงปีดังว่าเป็น2 บาท
นกป่ะ เข้าตู้เหรอ นกก็เยอะนะคะทุกคนคือศูนย์อาหารนี้นกเยอะมาก โอ้ย เราต้องกินมะกอกด้วยนะ ไม่ร้อนจัง อากาศร้อนแต่เราก็ยังกินของเผ็ด ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ เนี่ยมันเปรี้ยวนะ แหนมเปรี้ยวกำลังอร่อยนะคะทุกคนไม่ได้เปรี้ยวมากนะ ตำถั่วกินกับเม็ดมะม่วงเนี่ยโอ้โหเข้ากันมาก เม็ดมะม่วงเม็ดใหญ่มากเลยทุกคน
แล้วน้องบอลมา
คือห้อง สอนเล่น กินเยอะๆเลยนะเดี๋ยวมันไม่หมด บอลมาแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่เห็น บอลมีหนวดแล้ว
แล้วไข่
ไข่อะไร
ไข่ที่
อยู่ในนี่
มันจะโป๊ะให้อะ
นี่ไงไข่ เขาเรียกว่า ไข่ฝอย
ไม่ใช่ไข่ฝอย ไข่เละ
น้องบอล กินช้าๆนะ น้องบอลชอบกินไว
มันกินจ้าสำหรับลูกแล้ว
เคยกินข้าวผัดแหนมหรือยัง ตำถั่วอร่อยมากเลย ใส่แคบหมู
คือน้ำจิ้มนะคะมันอย่างเงี้ย
ประจากช่วงนักเรียนแล้วนะ อยู่ยังขึ้นเต็มหมดแล้ว กับข้าวแห้ง ติดคอ กับข้าวมันแห้งเกิน น้องบอลแปลน้ำซุปละ
กินน้ำ
อ่ะน้ำเหรอครับ ขอบคุณครับ
น้ำมัน
มาหาเราไปเข้าห้อง เวลากินข้าวก็ไม่ค่อยชอบกินน้ำ มันจะอิ่ม ถ้ากินน้ำลงไปแล้วมันจะอิ่มง่าย แล้วก็จะกินข้าวได้นิดเดียว
อ๋ออันที่หน้าของมันเป็นแรมมันนะพี่ระวังทางอย่าง
แหนม
แหนมหอ
น้องเป็นตรงนั้น
มันไม่อย่างแล้วก็เป็นจริงๆ
แต่จิ้นส้มนั่นเป็นอีกแบบนึงนะอันนี้เป็นแหนม
ข้าว
มากินข้าว
เออ
ตำถั่ว
นี่อย่างเนี้ย
อย่างเนาะ
โอ้
ตำถั่ว ถั่วตำ
มันอะไรอย่าง
อันนี้กะ
เออ
แหนม
เนี่ย
แหนมผัดไข่ กินไหม
มันอะไร มันลงอะไร